พอมาแล้วเด้อ
ได้ใบพันมาวันหมอนะ
อันมัดเท่าไหร่นี่
ใบร้อยก็บอกใบไม้ไปประมวล
สิบบาทเด้อนะสิบบาท
ใบร้อยก่อนเอาเพิ่น
อันนี้อันนี้
เออเออดอกหอมสิบบาท
เราตลกหมอเลยนะ
สิบบาทเป็นสามบาทค่อยสิมื้อนึงกินกับ
นึกมกปะ
อืม
ลวกเอามันยังแซ่บ
พูดเอาก็ล่ำ
คำนึงนะบ่แซ่บ
มาถึงเฮาหู
บ่แล้วดอกดอกผักกาดนะมันแซ่บ
เลนซิปอ่ะ กระเป๋าน้อยนี่ที่จน
พระเจ้านอนอันนั้นสิ้นแล้วล่ะเนาะเดินพักก้อนหมอพอเป็นล่มก็หมอหมอก็จนลืม หมอก็จนลืมมันนั่นนะ
บ่ได้ไข้ได้หนาวแล้ววะ
อันละสิบบาท
แม่นนะ
เขาได้เป็นอย่างเด้อไปเลยเด้อ
เออเออยังบ่พร้อม
ถ้าอาบน้ำเรียบร้อยแล้วมื้อนี้นะเมื่อวานนี้บ่ได้อาบ
บ่ได้ควายยายเออยายอันที่อันนี้อันนั้น จ้า เออหนาวดอกนั่นแหละมาลวกกินนะสะน้อย
ขอบคุณอันนั้นของยายบี
ของเองได้
ยายบิ้ง
อีรอบสองนะ จ่ายรอบนึงแล้วเราเห็นครับเอาก็
เอามาลวกกินนะแซ่บนะยายบิงดอกอันนั้นนะ
เดี๋ยววิ่งมาเราถึงมาแกงเรา จับถึงมือพักถึงไปตรง
ปีก็ได้
ต้มข้าวเปียกก็แซ่บต้ม นั่นก็แซ่บ อืม
เราอุ่นเขาเย็นตรงนี้ เขาลำเดี๋ยววิ่งเลยโห
อืมนั่นแหละ
นับตึงมันนัน
เอาอันอันนั้นอยู่ เอามาให้ไก่อยู่ บ่ได้สีข้าวบ่ตา
บ่มีข่าวมี บ่มี
มันนี้คือหมอกลงซ้ำสายทำมันนี้นะ
บอกว่า
มาพี่นี่ดีกว่าได้
ยาธนังเสนิจังวุฒัตนะจัตรรมาวตารติอายุโนสุขังพลัง
เย็นเย็น